พามากินสามเมนูแซ่บๆที่ร้านลาวญวน ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้จีก็อยู่ที่เซ็นทรัลบางนา ใครอยากกินของแซ่บๆและไม่อยากผิดหวัง ขอแนะนำร้านนี้เลยร้านลาวญวน เมนูที่จีสั่งมาวันนี้ก็จะมีตำซั่วปูปลาร้าเผ็ดๆ ปากหม้อยวนแล้วก็ถาดญวน ตอนนี้เราก็ไปชิมกันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่เมนูใหม่ปากหม้อยวนเลยทุกคน โอ้โห น่ากินมากๆ ดูไข่เขาสิเยิ้มๆกำลังพอดีเลย เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแบบนี้เลยนะ รสชาติลงตัวสุดๆ แล้วเขาก็จะมีมะนาวมาให้หนึ่งซีกนะ ถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวๆก็บีบลงไปเลย เมนูนี้คือดีมากทุกคน แล้วก็เพิ่มความแซ่บด้วยตำซั่วปูปลาร้าเขาใส่แคบหมูมาให้ด้วย เมนูนี้จีสั่งแบบเผ็ดๆทุกคนมันแซ่บมันนัวสะใจมากเลย มาถึงถาดญวนบ้างทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกระยอทอด อันนี้ก็คือของโปรดจีเลยนะ กินไปร้อนไปเอาทุกคนนี่ขนาดเป่าเลยเนี่ย คนชอบกินผักอย่างเราก็ต้องตามด้วยผักสดแบบนี้ ของที่มาในเซตถาดญวนก็จะมีกุ้งพันอ้อยคอหมูทอดกระยอทอดหมูยอแล้วก็มีลวกเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มและผักคล้ายๆเมี่ยงอ่ะทุกคน แล้วอันเนี้ยทุกคนกินแล้วแบบมีพลัง พูดเวอร์ไปเปล่านะ คือจีก็จะเอาส้มตำซั่วมาใส่กับหมูยอของทางร้านอ่ะทุกคนอร่อยมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นกุ้งพันอ้อยราดน้ำจิ้มที่เขาให้มาแบบนี้เลยทุกคนเยิ้มๆฉ่ำๆรสชาติดีมากเขาทอดมาร้อนๆเลยนะ ทุกคนสังเกตเห็นไหมว่าหน้าม้าจีมันเต๋อทุกคน อันเนี้ยจีตัดเองนะ แล้วทีเนี้ยตัดพลาดแล้วมันเด้งขึ้นไปอ่ะอยู่เหนือคิ้วเลย ใครตัดผมหน้าม้าเองแล้วพลาดจนเต๋อแบบนี้มาเล่าให้ฟังบ้างนะคำนี้ก็จะเป็นคอหมูทอดใส่หมี่ลวกลงไปแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้ม มันจะอร่อยไม่ได้เลย ถ้าไม่เอาเข้าปากใช่ไหมทุกคน อาหารที่ลาวญวนจีว่ารสชาติค่อนข้างดีเลยนะ แต่ก็แล้วแต่สาขาด้วย ส่วนเรื่องราคาสำหรับจีจีว่าสมเหตุสมผลอยู่นะ เพราะวัตถุดิบที่เขาใช้อ่ะถือว่าดีโอเคเลย รสชาติออกกลางๆ แต่ปลาร้าหอมมากๆเลยเนี่ย ดูส้มตำดีโซยไม่หยุดทุกคนขนาดเผ็ดนะเนี่ย เมนูสั่งมาสามอย่างแต่กินได้หลากหลายมาก อันนี้เราก็จะกินเป็นเมี่ยงนะห่อผักแบบนี้แล้วก็ใส่ปากเข้าไป มาสองคนสั่งสามอย่างทุกคนอิ่มมากๆ ราคารวมทั้งหมดน่าจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะ เราลืมถ่ายบิลไว้ ถ้าใครสายแซบและไม่รู้จะไปกินร้านอะไรแนะนำลาวญวนเลยทุกคน confirm ว่าอร่อย หรือใครมีเมนูเด็ดๆที่ชอบทานก็เม้นบอกกันได้นะ วันนี้ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย